สวัสดีวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สถานการณ์ของเซ็ตเมื่อวานนี้ดูไม่ดีเลยนะครับ ปิดติดลบไป 10.40 จุด โดยเซ็ตปิดที่ 1,302.91 จุด ติดลบไป 0.79% โดยมูลค่าซื้อขายเบาบาง 29,054.05 ล้านบาท ในระหว่างวันทำราคาพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 1,314.63 จุด บวกไปเล็กน้อย 1.32 จุด แต่ว่าปิดท้ายไม่สวย แต่ก็ยังดีไม่หลุดแนวรับ 1,300 จุด ส่วนใหญ่เซ็ตอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันนะครับ มีโผล่ขึ้นมาสีเขียวบ้าง สลับขึ้นมาบางช่วง แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆ ยังดีที่ไม่ปิดราคาที่โลนะครับ ได้ภาพกราฟเซตปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง ยังไม่หลุดแนวรับ 1,300 จุดลงไป อาการก็คงจะออกไซด์เวย์ เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติเป็นฝ่ายเทขายเยอะนะครับ ส่วนนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศ บัญชีบริษัทหลักทรัพย์และสถาบันอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ต่างชาติเทขาย 2,717.02 ล้านบาท รายย่อยซื้อ 2,323.14 ล้านบาท กองทุนซื้อ 341.56 ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อ 52.32 ล้านบาท ต่างชาติและกองทุนเป็นฝ่าย short TFEX ต่างชาติขาย 6,273 สัญญา กองทุนขาย 141 สัญญา ในขณะที่รายย่อยซื้อ 6,414 สัญญา และในภาพรวม program trading หรือ robot trade กินมูลค่าของตลาด 44.34% หุ้น KCE นำมา โดยมีมูลค่าซื้อขายสูงสุดที่ 168 ล้านบาท KCE ติดลบไป1บาท40 สตางค์ ออกอาการไม่ค่อยดีแล้วนะครับ หุ้น MK Restaurant ปิดติดลบไป1บาท75 สตางค์ VGI ลงมาทำราคา 52 วีคโล ติดลบเพิ่มไปอีก 6 สตางค์ โมโนก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน เมื่อวานนี้ร่วงลงไปเกือบจะติดฟลอร์ แต่ยังดีนะครับ ขึ้นมายืนที่1บาท8สตางค์ ติดลบไปเพียง 13 สตางค์ และหุ้น MMM IPO น้องใหม่ ทำราคาไม่ค่อยสวย ต่ำจอง ร่วงลงมา 84 สตางค์ ลงมายืนที่4บาท66 สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 8 หลักทรัพย์ หุ้นส่วนใหญ่อยู่ทางฝั่งเทขายนะครับ มีหุ้นเพียง 3 ตัวอยู่ทางฝั่งซื้อ ได้แก่ AOT Advance และหุ้น Mint และหุ้นอีก 3 ตัวราคาไม่เปลี่ยนแปลง ได้แก่หุ้น True CPO และ PTTEP หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดได้แก่ KBank ติดลบเพิ่มไปอีก 3 บาท ลงมายืนที่ 180 บาท ด้วยมูลค่าซื้อขาย 1,970 ล้านบาท รองลงมาได้แก่ BDMS ติดลบไป 10 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 1,649 ล้านบาท SCB ติดลบไป 3 บาท BBL ติดลบ 2 บาท 50 สตางค์ และหุ้นเดลต้าติดลบไปมากถึง 5 บาท KTB ก็ติดลบไป 25 สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด ได้แก่หุ้น KCE ติดลบไป 1 บาท 40 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 401 ล้านบาท รองลงมาได้แก่หุ้น MMM IPO น้องใหม่ ติดลบไป 84 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 381 ล้านบาท ตามมาด้วยโมโน ติดลบไป 13 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 227 ล้านบาท และหุ้นฮาน่าติดลบไป 80 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 191 ล้านบาท และหุ้น MK Restaurant ติดลบไป 1 บาท 75 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 104 ล้านบาท มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain ที่มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงมากที่สุด คือหุ้น SPVI ปิดบวกไป 10% พุ่งขึ้น 24 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 2 บาท 56 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 49 ล้านบาท หุ้น RCL มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดที่ 104 ล้านบาท RCL บวกไป 75 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 26 บาท รองลงมาได้แก่หุ้น ERW ปิดบวกไป 10 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 2 บาท 44 สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย 69 ล้านบาท และลำดับที่ 3 หุ้น SPVI ซื้อขายกันที่ 49 ล้านบาทนะครับ ส่วนหุ้นตัวอื่นๆ มีมูลค่าซื้อขายไม่ค่อยสูงมาก ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือหุ้น Platinum เมื่อวานนี้บวกเพิ่มไปอีก 4 สตางค์ ขึ้นมายืนที่ 1 บาท 33 สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย 15 ล้านบาท ทำราคาพุ่งขึ้นมาต่อเนื่องหลายวันแล้ว และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด ก็ลองติดตามในสัปดาห์ต่อไป จะหยุดขึ้นวันไหน เมื่อวานนี้มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น SPVI หุ้น Rad Group และหุ้น Jazz Volume Alert ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Mono CKP และ MK Restaurants Impact ในเชิงบวก 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น AOT Advance และ CPN Impact ในเชิงลบ 3 ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta SCB และ PTT ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราไปทำหุ้นกันบ้านกันนะครับ ไปดูว่าหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain มีตัวไหนบ้าง พอที่จะใช้เป็นหุ้นที่เล่นเทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้า เราไปเริ่มต้นกันที่หุ้น SPVI นะครับ โดดเด่นมากที่สุดเมื่อวานนี้ หุ้น SPVI ปัจจุบันยืนที่ราคา 2 บาท 56 สตางค์ จากภาพกราฟใน Time Frame Year เราจะเห็นว่าหุ้น SPVI เข้าตลาดมาด้วยราคา IPO 90 สตางค์ หุ้นตัวนี้ราคาพาอยู่ที่ 50 สตางค์เท่านั้น เข้าตลาดเปิดราคาเหนือจองนะครับ เข้าตลาดมาได้ 3 ปี ก็ทำราคาต่ำจอง IPO 90 สตางค์ ในปีที่ 4 ลงมาทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ 63 สตางค์ จากนั้นก็พุ่งกลับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ราคา 9 บาท 5 สตางค์ แล้วก็กลับเป็นขาลง ลงมาแล้ว 3 ปีซ้อน ส่วนปีนี้เป็นปีที่ 4 กลับตัวเป็นขาขึ้นในปัจจุบันนะครับ ในปีนี้ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 17 สตางค์ ทำจุดสูงสุดไว้ที่ 2 บาท 86 สตางค์ ใครเข้าตลาดแล้วก็ได้หุ้นในราคา IPO ก็ทำกำไรกับหุ้นตัวนี้สบายๆเลยนะครับ ธุรกิจของหุ้น SPVI ก็ได้รับอานิสงส์จากการขายผลิตภัณฑ์ของ iPhone บริษัท Apple แล้วก็มีศูนย์ iCenter ในปัจจุบันก็ได้อานิสงส์จาก iPhone 17 ยอดขายดีมาก สำหรับภาพนี้เป็นหุ้น SPVI ใน Time Frame Quarter นะครับ หุ้นกลับตัวขึ้นมาได้ 3 quarter แล้ว เป็นภาพกราฟหุ้นที่สวยงามมาก ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้นใน Time Frame Day เป็นภาพของเมื่อวานนี้ วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 เราจะเห็นว่าหุ้น SPVI ทำราคาต่ำสุดไว้ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1 บาท 17 สตางค์ จากนั้นก็ค่อยๆกลับตัวขึ้นมาสร้างฐานใหม่ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม จากนั้นก็ทำราคา ceiling ที่ 1 ติดตามมาด้วย ceiling ที่ 2 ในปี 2568 ถ้าใครเก็บหุ้น SPVI ได้ที่ราคาต่ำสุด 1 บาท 17 สตางค์ ป่านนี้ก็สบายตัวไปแล้ว เพราะว่าหุ้น SPVI กลับเป็นขาขึ้น ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ก็ทำราคา ceiling อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ทำราคาพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน 2 บาท 62 สตางค์ แล้วก็ลงมาพัก หลุดแนวรับ 2 บาท 32 สตางค์ ลงมาต่ำสุดในช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 2 บาท จากนั้นก็กลับตัวนะครับ ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 2 บาท 32 สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้น SPVI ประกาศผลประกอบการ ปรากฏว่าไตรมาสที่ 3 กำไรดี แล้วก็กำไรต่อเนื่องมาตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ผลประกอบการดีก็ทำให้ มีการเทรดเก็งกำไร หุ้นเปิดโดดนะครับ ข้ามแนวต้าน2บาท32 สตางค์ขึ้นไป หุ้นเปิดที่2บาท56 สตางค์แล้วก็ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่2บาท86 สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดมีแรงขายกดทับ ก็คงจะมีคน take profit ไปแล้ว หุ้นกลับลงมาพักตัวอยู่ที่เดิม ที่ราคาเปิด2บาท56 สตางค์เทรดเก็งกำไรในสัปดาห์ต่อไป คือสัปดาห์หน้านี้ ก็ให้แนวรับไว้ที่2บาท52 สตางค์ซึ่งเป็นราคาต่ำสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้าหุ้น SPVI จะพักตัว ก็ไม่ควรจะหลุดลงมาที่2บาท32 สตางค์นะครับ2บาท32 สตางค์ก็เป็นแนวรับแนวต้านเดิม ใครจะเข้าไปเล่น หรือเข้าไปเก็บหุ้น SPVI รอซื้อ Buy on Dip บริเวณ2บาท32 สตางค์รอใจเย็นๆก็น่าจะได้นะครับ แต่ถ้าหุ้นไม่พักตัวลงมา แนวต้านแรกก็จะอยู่ที่2บาท62 สตางค์แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่2บาท86 สตางค์ในกรณีหุ้นพักตัวลงมาลึกมาก ก็จะมีแนวรับอยู่บริเวณ2บาท แนวรับนี้คงจะหลุดลงไปได้ยาก แต่ถ้าใครรอใจเย็นๆ แบ่งไม้ซื้อก็ได้นะครับ รอบริเวณแนวรับเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา2บาท12 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น TQR หุ้น TQR นี้โดดเด่นตั้งแต่วันพฤหัสบดี โดย TQR ทำจุดต่ำสุดไว้ที่4บาท70 สตางค์เมื่อวันพฤหัสดีดขึ้น ทดสอบแนวต้านบริเวณ 5 บาท และเมื่อวานนี้วันศุกร์หุ้นดีดขึ้นไปทดสอบแนวต้าน5บาท35 สตางค์แล้วลงมาพักตัวที่5บาท25 สตางค์สายเทรดเก็งกำไรก็คงจะ take profit ไปแล้ว เทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้า เราโฟกัสที่แนวรับ 5 บาทนะครับ ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกก็อยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่แนวต้าน5บาท35 สตางค์แนวต้านถัดไป5บาท55 สตางค์แนวต้านเหนือขึ้นไปอยู่ที่5บาท75 สตางค์และ5บาท95 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น ERW The Erawan Group เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หุ้นลงมาทำจุดต่ำสุดไว้ที่2บาท22 สตางค์จากนั้นวันพฤหัสและวันศุกร์มีแรงซื้อมีวอลุ่มเข้า เมื่อวันศุกร์โดดขึ้นไปปิดที่2บาท44 สตางค์ทะลุแนวต้าน2บาท40 สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้าน2บาท40 สตางค์กลายมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็จะมีแนวต้านอยู่ที่2บาท56 สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่2บาท74 สตางค์บริเวณเส้น EMA 200 วันพอดี และแนวต้าน swing high เดิมอยู่ที่2บาท90 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ2บาท22 สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมาภาพกราฟก็จะไม่สวย มีโอกาสจะกลับเป็นขาลงได้ หุ้นตัวถัดไปหุ้น SVOA SVOA นี่ก็อยู่ในขาลง เมื่อวันอังคารทำจุดต่ำสุดไว้ที่1บาท18สตางค์ แต่วันพุธพฤหัสและวันศุกร์มีแรงดีดกลับคืนไป ปัจจุบันหุ้นยืนราคาอยู่ที่1บาท29สตางค์เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ1บาท18สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านถัดไปก็อยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา1บาท31สตางค์และแนวต้าน1บาท36สตางค์ซึ่งเป็นแนวรับเดิม แนวต้านถัดไปก็อยู่ที่1บาท40สตางค์ ช่วงแนวต้าน1บาท36ถึง1บาท40สตางค์ก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ อาจจะผ่านขึ้นไปได้ยากสักหน่อย แต่ถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท47สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท59สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Platinum The Platinum Group หุ้น Platinum จากภาพกราฟจะเห็นว่าดีดขึ้นมา 3 อาทิตย์แล้ว เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านแรกอยู่ที่1บาท37สตางค์แนวต้านถัดไป swing high เดิมอยู่ที่1บาท43สตางค์ราคาหุ้นปัจจุบัน1บาท33สตางค์มีแนวรับแรกอยู่ที่1บาท21สตางค์ ไม่ควรจะหลุดแนวรับนี้ลงมานะครับ ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ส่วนแนวรับต่ำสุดอยู่ที่97สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น RCL Regional Container Lines RCL นี่อยู่ในขาลง เมื่อวันพฤหัสบดี ลงมาทดสอบแนวรับ 24บาท70สตางค์ แนวรับนี้เป็นแนวรับสำคัญนะครับ ถ้าหลุดลงมานี่จะกลับเป็นขาลงชัดเจน แต่เมื่อวานนี้ RCL มีวอลุ่มเข้า ดีดขึ้นไปปิดที่ 26 บาท RCL จะมีการจ่ายปันผลนะครับ เล่นเทรดเก็งกำไรก็ระมัดระวังกับดักหุ้นปันผล แต่ถ้าดูภาพตามเทคนิค เราใช้แนวรับ 24 บาท 70 สตางค์เป็นจุด stop loss แนวต้านแรกอยู่บริเวณราคา 26 บาท 50 สตางค์ซึ่งก็เป็นราคาแถวแถวเส้น EMA 200 วัน แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 27 บาท 75 สตางค์แนวต้านนี้ก็เป็นจุด Take Profit แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 28 บาท 50 สตางค์และแนวต้านบริเวณ 30 บาท เราโฟกัสดีๆที่แนวรับ 24 บาท 70 สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Unique Engineering and Construction Unique อยู่ในขาลง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา หุ้นหลุดแนวรับสำคัญ บริเวณ2บาท 80 สตางค์ลงมาต่ำสุดที่2บาท 64 สตางค์แต่เมื่อวันศุกร์มีแรงซื้อคืน หุ้นพุ่งขึ้นไป ยืนที่2บาท84สตางค์อยู่เหนือแนวรับแนวต้านบริเวณ2บาท80สตางค์นะครับ จุดนี้เป็นจุดวิกฤต เทรดเก็งกำไรก็ไม่ควรจะหลุดลงมา แนวรับเส้น EMA 200 วัน อยู่บริเวณราคา2บาท76สตางค์แนวรับต่ำสุดอยู่ที่2บาท64สตางค์ก็ใช้แนวรับ2บาท64สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ ส่วนแนวต้านแรกก็อยู่บริเวณ3บาท แต่ดูทิศทางราคาหุ้นยูนิคเป็นทิศทางขาลง อย่าลืมนะครับ stop loss เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหลุดแนวรับสำคัญ2บาท64สตางค์ลงมา ภาพจะไม่สวยต้อง stop loss ออกไปทันที หุ้นตัวถัดไปหุ้น IT City IT City ทำจุดต่ำสุดไว้ที่3บาท6สตางค์จากนั้นก็กลับตัว swing high ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่4บาท48สตางค์จากนั้นก็ถอยตัวพักตัวลงมาลึกมากทำจุดต่ำสุดไว้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ราคา3บาท38สตางค์เมื่อวันศุกร์มี volume เข้ามานะครับ มีการประกาศงบการเงิน หุ้น IT สามารถทำกำไรได้ดี ก็มีแรงซื้อ หุ้นพุ่งขึ้นไป ทดสอบแนวต้าน3บาท70สตางค์แต่ก็มีแรงขายทำกำไร ลงมาปิดที่3บาท56สตางค์เทรดเก็งกำไรก็โฟกัสที่แนวรับ3บาท38สตางค์นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้ ลงมารอที่3บาท6สตางค์แนวต้านแรกอยู่ที่3บาท70สตางค์แนวต้านถัดไปบริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่3บาท82สตางค์แนวต้านถัดไป3บาท90สตางค์และแนวต้านเหนือขึ้นไปอีกอยู่ที่4บาท20และ4บาท48สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น Auction Union Auction หุ้น Auction นี่ทำราคาไม่ค่อยสวย ปัจจุบันยืนเหนือแนวรับ5บาท60สตางค์เมื่อวานนี้หุ้นเด้งขึ้นไปปิดที่5บาท75สตางค์เทรดเก็งกำไรโฟกัสที่แนวรับ5บาท60สตางค์ถ้าหลุดแนวรับนี้ลงมารับบริเวณ5บาท35สตางค์โดยมีแนวต้าน Take Profit อยู่บริเวณราคา6บาท ถ้าไปต่อได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่6บาท35สตางค์และแนวต้านถัดไปอยู่บริเวณเส้น EMA 200 วันที่6บาท75สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น APCS Asia Precision หุ้น APCS ทำจุดต่ำสุดไว้ที่1บาท22สตางค์จากนั้นกลับตัวนะครับสวิงขึ้นไปทำไฮสูงสุดไว้ที่1บาท79สตางค์และเมื่อต้นสัปดาห์นี้ลงมาพักตัวสร้างฐานอยู่บริเวณ1บาท50สตางค์เมื่อวานนี้ก็มีวอลุ่มเข้าเล็กน้อย หุ้นดีดขึ้นไปปิดที่1บาท54สตางค์เทรดเก็งกำไรอย่าให้หลุดแนวรับ1บาท50สตางค์ถ้าหลุดลงมาก็มารับบริเวณ1บาท39สตางค์โดยมีแนวต้านบริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่1บาท58สตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท66สตางค์ และ1บาท79สตางค์หุ้นตัวถัดไป S11 S11 Group หุ้น S11 ก็อยู่ในกลุ่ม Leasing นะครับ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ทำจุดต่ำสุดไว้ที่2บาท68สตางค์จากนั้นก็เด้งกลับตัวสวิงขึ้นไปสูงสุดที่3บาท44สตางค์จากนั้นก็ลงมาพักตัว หลุดแนวรับ3บาท12สตางค์ลงมา3บาท12สตางค์กลายมาเป็นแนวต้านโดยหุ้น S11 ทำราคาต่ำสุดไว้เมื่อวันพุธที่ราคา2บาท98สตางค์ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่3บาท10สตางค์ เราโฟกัสที่แนวรับนะครับอย่าให้หลุด2บาท98สตางค์ถ้าหลุดลงมาก็มารับที่บริเวณแนวรับเดิม2บาท68สตางค์ แต่ราคาหุ้น S11 ไม่น่าจะลงมา เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็มีการประกาศงบการเงิน หุ้น S11 ผลประกอบการดี เมื่อวานนี้ก็เลยมีวอลุ่มเข้าในสัปดาห์หน้า หุ้นน่าจะดีดตัวขึ้นนะครับ มีแนวรับแนวต้านสำคัญอยู่บริเวณ3บาท12สตางค์ถ้าผ่านไปได้แนวต้านแรกอยู่บริเวณ3บาท28สตางค์และแนวต้านถัดไป3บาท44สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้นไซแมท หุ้นไซแมทนี่อยู่ในขาลง เคยทำจุดต่ำสุดไว้ที่ราคา73สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นก็กลับตัวสวิงขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่1บาท28สตางค์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หุ้นไซแมทหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ90สตางค์ลงมา และหุ้นไซแมทเทคโนโลยี ทำจุดต่ำสุดไว้ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาที่ราคา79สตางค์แต่วันพฤหัสและวันศุกร์มีแรงซื้อเข้ามานะครับ หุ้นดีดขึ้นมาปิดที่84สตางค์เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุดแนวรับ79สตางค์โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่90สตางค์ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่1บาท1สตางค์ ก็เป็นจุด Take Profit นะครับ จุด Take Profit ถัดไปอยู่บริเวณเส้น EMA 200 วันที่ราคา1บาท11สตางค์และ swing high เดิมอยู่ที่1บาท28สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับ79สตางค์ลงมาซื้อ Buy on Dip บริเวณ73สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น ASK เอเชียเสริมกิจ Leasing เมื่อวานนี้มีการประกาศงบผลประกอบการไตรมาสที่ 3 หุ้น ASK ก็ มีผลประกอบการมีกำไรดี ราคาหุ้นทำจุดต่ำสุดเมื่อวันพุธที่7บาท50สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ที่7บาท75สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณ 8 บาท เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด 7 บาท 50 สตางค์นะครับ ใช้ราคานี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ 7 บาท 20 สตางค์ ถ้าหลุด 7 บาท 20 สตางค์จะเสียทรงจะกลับเป็นขาลง โดยมีแนวรับต่ำสุดอยู่บริเวณ 6 บาท 20 สตางค์ เราโฟกัสที่ราคา 7 บาท 50 สตางค์นะครับ อย่าหลุดลงมา หุ้นตัวถัดไป NTSC Nutrition SC หุ้น NTSC ก็มีผลประกอบการดีนะครับ ทำจุดต่ำสุดในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก อยู่ที่ 5 บาท 20 สตางค์ ช่วงต้นเดือนสิงหาคม ดีดขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 6 บาท 90 สตางค์ ก็ไม่สามารถผ่านแนวต้านนี้ไปได้ ถอยลงมาพักตัวบริเวณแนวรับ 5 บาท 80 สตางค์ หุ้นทำราคา sideway ออกด้านข้าง ปัจจุบันยืนที่ราคา 6 บาท เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ 5 บาท 80 สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้าน take profit แนวต้านแรกอยู่บริเวณเส้น EMA 200 วัน ที่ราคา 6 บาท 40 สตางค์ แนวต้านถัดไป swing high เดิมที่ 6 บาท 90 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น TACC TAC Consumer เมื่อวานนี้หุ้น TACC ก็ประกาศงบการเงินนะครับ ผลประกอบการออกมาดี บริษัทมีกำไรดี และ TACC ก็เป็นหุ้นที่ปันผลได้ดีมาตลอด จ่ายปันผลปีละ 2 ครั้ง ปัจจุบันหุ้นยืนที่ราคา 4 บาท 72 สตางค์ เทรดเก็งกำไร มีแนวรับบริเวณเส้น EMA 200 วัน และแนวรับสำคัญบริเวณ 4 บาท 64 สตางค์ ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับซื้อ buy on dip บริเวณ 4 บาท 22 สตางค์นะครับ ส่วนแนวต้านแรกอยู่บริเวณ 4 บาท 88 สตางค์ แนวต้านถัดไปจุด take profit ที่ 4 บาท 98 สตางค์ แนวต้านถัดไป แนวต้านในการเปลี่ยน spread อยู่บริเวณ 5 บาท 10 สตางค์ และ swing high เดิมที่ 5 บาท 25 สตางค์ ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ทำการบ้านหุ้นตัวดีๆไว้ เอาไว้เล่นเทรดเก็งกำไรในสัปดาห์หน้านะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ